สวัสดีอาจารย์นะครับกับผมนายพศินแสงอรุณมหกทับสี่เลขที่สิบสาม จะมานำเสนอ แก้โจทย์ปัญหานิว ฟิสิกส์นิวเคลียร์ นะครับ จะเป็นยังไงไปอ่านโจทย์กันก่อนครับ จากปฏิมันนึงนะมันไม่ตรงปึ๊บ จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ต่อไปนี้ครับ ทองบวกกับ ดิวเทอเรียมได้เป็น X บวกฮีเลียม นิวเคลียส X นะครับจะมีจำนวนโปรตอนและนิวตรอนอย่างไร ผมจะมาอธิบายเลขที่อยู่ตรงทองก่อนนะครับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้ามันคืออะไร ผมขอซูมก่อน ปึ๊บ X นี่นะครับ X ตัวนี้นะครับแทน สารลักษณ์ธาตุต่างๆนะครับก็คือจะเป็นพวก ฮีเลียมเอ่ย ทองเอ่ย ไฮโดรเจนเอ่ย ไม่ก็นีออนด้วยประมาณนี้ ส่วน A เนี่ย จะแทน มันคือมันคือ A เนี่ยมันคือเลขมวลครับ แล้วเลขมวลเนี่ยมันคือ โปรตอนบวก นิวตรอนครับ แล้ว ส่วนตัวข้างล่างนะครับก็คือตัว Z Z เนี่ยคือเลขอะตอมเลขอะตอมนะครับคือโปรตอน โอเค ซึ่งอย่างนี้มันก็จะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ในการ ทำโจทย์ครั้งนี้เนี่ยเขาถามว่านิวเคลียส X นะครับจะมีจำนวนโปรตอนและนิวตรอนอย่างไร ซึ่งเราก็ต้องหาเลขอะตอม นะครับ เราต้องหาเลขอะตอมและ เลขมวลให้ได้ซะก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยผมจะเริ่มทำแล้วนะครับ นี่ เราลบอันนี้ทิ้งก่อน โอเค ซึ่งวิธีการทำนะครับ เราต้องทำให้สองข้างนะครับมีเลขมวลและเลขอะตอมที่เท่ากันก่อน ซึ่งวิธีการหาเลข เลขมวลรวมของ ฝั่งซ้ายนะครับเราต้องหาเลขมวลรวมของฝั่งซ้ายก่อน ก็คือ เลขมวลรวมฝั่งซ้ายเนี่ยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกกับสองนะครับ เราจะได้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ ส่วนเลขอะตอมรวมของฝั่งซ้ายนะครับคือฝั่งเริ่มต้นเนี่ย จะเท่ากับแปดสิบนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือฝั่งฝั่งเกิดนะครับ ฝั่งหลังนะครับฝั่งหลัง ก็จะเป็น สี่นะครับ แล้วก็สอง แล้วเราที่ต้องหาของ หาเลขมวลของ x และเลขอะตอมของ x นะครับวิธีการหาของมันนะครับก็จะเป็น จับมาลบกันครับเราก็จะได้ฝั่งนี้เราก็จะได้ของตัว x มานะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลบสี่ แล้วก็แปดสิบลบสองนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเก้าห้าครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดสิบแปดครับผม อ่าเราก็จะเขียนลงไปนะครับว่าจะมีเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบแปด โอเค แต่ เรายังไม่จบครับตอนนี้เราได้แค่โปรตอนมานะครับจากที่ผมบอกไปทางข้างต้นนะครับว่า เลขอะตอมเนี่ยก็คือโปรตอนก็คือตอนนี้เราได้โปรตอนไปแล้วคือเจ็ดสิบแปดนะครับ ซึ่งเราก็หาข้อนะครับว่าข้อไหนมีเจ็ดสิบแปดบ้าง ก็จะมีข้อหนึ่งนะครับกับข้อสอง ส่วนข้อที่ไม่มีโปรตอนเท่ากับเจ็ดสิบแปดนะครับก็ตัดทิ้งได้เลยนี่ แล้วนิวตรอนจะหายังไงนะครับวิธีการหานิวตรอนเนี่ยก็คือ นิวตรอนนะครับ ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่านะครับขอโทษด้วย ครับผม มันก็จะเป็น นิวตรอนนะครับเท่ากับ A ลบ Z นะครับ A ลบ Z ก็คือ จากนี้นะครับ A ลบ Z ก็คือเอาเลขมวลลบกับเลขอะตอมนะครับ มันก็จะเป็น เลขมวลของ เลขมวลของ x นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบกับเจ็ดสิบแปดนะครับ โอเคขอคิดด้วยความรวดเร็วครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบเจ็ดสิบแปด ก็จะเป็น ปึ๊บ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 หกแปดแปดหกสิบสี่ไม่ใช่สิ แปดสิบหกเจ็ด หนึ่ง ได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับสำหรับ เลขนิวตรอนนะครับ โอเค เลขนิวตรอนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็จะมีอยู่ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อเดียว ส่วนข้อสองเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็คือผิดนะครับ โอเคตัดไป อุ้ยขอโทษนะครับสำหรับเสียงเฟซนะครับก็คือ ได้หนึ่งเอ้ยได้คำตอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ